คำว่าหัวหน้าครอบครัวที่ดีบ่แม่นแค่หาเงินมาซื้อข้าวซื้อน้ำให้ลูกกับเมียกินอิ่มนอนหลับ แต่คำว่าหัวหน้าครอบครัวที่ดีต้องเป็นท่อนำเลี้ยงหัวใจของคนอยู่ในบ้านนำคือกัน บ่ว่าสิเป็นการดูแลเอาใจใส่ทั้งคำเว้าและการกระทำ สำคัญที่สุดนั่นคือความซื่อสัตย์ ซึ่งถ้าครอบครัวใดขาดตัวนี้ไป อาจจะเฮ็ดให้คำว่าครอบครัวแตกสลายเป็นไปได้คือกันค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้สิถือโอกาสมาชมบ่าวเปาให้พี่น้องฟังกันแล้วกันเนาะค่ะ หลังจากที่เฮามีแต่ฮ้ายแต่ด่ากันบ่เคยชมกันจักเทื่อเออ มื้อนี้ก็เลยฤกษ์งามยามดีแล้วสิมาเบิ่งสิมาอั่นเว้าให้ฟังความดีบ่าวเปาเป็นจั่งใดแหน่สาวนุ่นจั่งอยู่นำได้ฮอดสิบปีนะคะ แต่ก่อนอื่นเฮาก็สิขอตอบคำถามก่อนนะคะพี่น้องคะมีหลายคนถามเข้ามาว่าเป็นหยังคือมีแต่ฮ้ายแต่ด่ากันลงคลิปแท้เออ การฮ้ายการด่ากันนี่ก็เป็นการทำคอนเทนต์เด้ค่ะ การทำคอนเทนต์นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพของบ่าวเปานอกจากขับรถดั้มแล้วก็คือทำคอนเทนต์นะคะบ่าวเปานี่เป็นคนขยันขยันค่ะพี่น้องค่ะ ยกให้เลาเป็น number one เลยล่ะเออสำหรับข่อยเด้นี่ เป็นคนที่อยู่ซื่อๆบ่ได้ต้องหาแนวเฮ็ดตลอดค่ะบ่ให้เจ้าของว่างนะคะ เพราะว่าว่างแล้วก็คือสินอนวันซื่อๆบ่มีประโยชน์บ่ได้ประโยชน์อิหยังเลาว่า เพราะฉะนั้นเราต้องหาแนวเฮ็ดค่ะ ให้มันได้เกิดประโยชน์สูงสุดเพิ่นว่า นอกจากความขยันแล้วก็จะเป็นนายช่างประจำบ้านเนาะค่ะ อยู่กันสามคนก็สิช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อิหยังที่พอซ่อมได้เล็กๆน้อยๆบ่าวเปาก็จะเฮ็ดเองเลยค่ะบ่ได้ไปหาช่างยาก แต่อันใดเกินกำลังเกินความสามารถของเจ้าของถึงจะไปหาช่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะซ่อมทุกสิ่งทุกอย่างนั่นล่ะอือ บาดนี้เรียบร้อยนี่หน้าฝนเห็นบ่พี่น้องคะรถบ่ได้แล่นงานอื้อรถดั้มจอดเพิ่นก็มาหานั่นเหลาไม้ไผ่ไปใส่เบ็ดหาปูหาปลามาให้แม่กับเมียกินเนาะค่ะพี่น้องนี่แหละค่ะคำว่าหัวหน้าครอบครัวบ่ได้หมายถึงแค่หาเงินอย่างเดียวเนาะค่ะ ต้องเอาใจใส่คนในครอบครัวให้มีความสุขไปพร้อมทั้งกายและใจเนาะค่ะ หลายคนก็สิบูลลี่เรื่องหน้าตานะคะว่าบ่มีดังแหน่จั่งซั้นจั่งซี้หายใจทางใด ซึ่งเราก็บ่ได้เก็บเอาคำเว้าของเขามาใส่ใจอิหยังมากมายนะคะ เพราะว่าเราเป็นผู้ใช้ชีวิตดำรงชีวิตดำเนินชีวิต ซึ่งมันบ่มีผลกระทบต่อเราอยู่แล้วเอาแต่ผู้ใดสิว่าหยังก็ช่างเนาะค่ะ เพราะว่าบ่ได้มาอยู่นำเราเนาะ หนึ่งคนที่โฟกัสจริงๆก็คือคนในครอบครัวมีส่ำนั้นล่ะค่ะ บางคนอาจจะมองแค่เรื่องเงินเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด แต่ความเป็นจริงแล้วมันบ่แม่นเนาะค่ะ ถ้าเกิดว่าเรามุ่งหน้าหาแต่เงินอย่างเดียวจนลืมมองคนในครอบครัวว่าคนในครอบครัวมีความสุขบ่ มันก็บ่แม่นเนาะค่ะ เพราะว่าการหาเงินมันก็ต้องหาไปนำเฮ็ดให้คนในครอบครัวมีความสุขไปนำ ดำรงชีวิตไปนำ ดำเนินชีวิตไปนำ ใช้ชีวิตไปนำเนาะค่ะ อีกอย่างคำว่าครอบครัว การทำเวียกนี่ก็บ่จำเป็นต้องรอคนใดคนหนึ่งทำเนาะค่ะ อันนี้ก็ต้องช่วยกัน เออ คำว่าครอบครัวนี่ต้องทำงานเป็นทีมเวิร์กเนาะ อาทิเช่นล้างถ้วยก็บ่จำเป็นต้องเป็นแต่แม่บ้านล้าง พ่อบ้านก็ล้างได้คือกัน ทำกับข้าวก็คือกันค่ะบ่จำเป็นต้องให้แต่เมียเฮ็ดให้แต่แม่เฮ็ดบ่แม่นค่ะ เจ้าของผู้ชายก็เฮ็ดได้คือกัน เพราะฉะนั้นแล้วสาวนุ่นนี่ถือว่าโชคดีค่ะ เพราะว่าบ่าวเปานี่ช่วยเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็บ่มีการบีบบังคับข้อยไปทำเวียกพร้อมเนาะค่ะ อันใดเฮ็ดได้เพิ่นก็เฮ็ดเองบ่ได้ว่า มาเถอะแม่ เจ้ามาบ่ได้ว่าเนาะ เฮ็ดเองเลยบ่ได้รีรอนะคะ อันนี้ อั่น สาวนุ่นก็อยากกินปลายามมื้อแลงบ่าวเปาก็มาหาปลาให้ค่ะ อยากเฮ็ดหยังเลาก็เฮ็ด พาเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่าง อยากกินหยังเลาก็หาให้ ผู้ใดสิว่าจั่งใดก็ช่างเนาะค่ะ ข้อยว่าเลานี่ดีที่สุดสำหรับข้อยแล้ว และสำหรับปีหน้าเราก็จะมีบทบาทเพิ่มมากขึ้นเนาะค่ะ นั่นก็คือการเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ แต่ว่าตอนนี้เป็นว่าที่คุณพ่อว่าที่คุณแม่มือใหม่อยู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะกำลังใจในการทำงานของบ่าวเปาทุกมื้อนั่นก็คือเจ้าจิ๋วนี่แหละค่ะ ยังบ่เห็นหน้าแต่ก็รักแล้วเด้อ